กำหนดการสมัครสอบก.พ.ปี 68 ออกมาแล้วนะ 8 ถึง 28 มกราคม 2568 รับสมัครกอิเล็กทรอนิกส์ 30 มกราถึง 20 กุมภา 2568 รับสมัครกแบบกระดาษ สมัครได้ทั้งสองแบบ ทั้งสองแบบเตรียมตัวอ่านหนังสือกันได้เลย ปีนี้พี่แป้งก็มีโครงการแจกฟรี โครงการส่งหนังสือให้น้องอ่าน เล่มนี้ปกติราคา 290 บาท รวมค่าส่งก็ 350 แต่เฉพาะในโครงการวันละ 10 เล่มเท่านั้น เล่มละ 100 บาท 10 เล่มเท่านั้น เล่มละ 100 บาท 100 บาทเนี่ยเป็นการดำเนินการจัดส่ง ดำเนินการจัดส่งเท่านั้น ก็คือแจกฟรี แจกฟรี ค่าดำเนินการส่ง 100 บาทนะ 100 บาท 10 คน 10 เล่ม ต่อ 1 วัน 10 เล่มต่อ 1 วัน ถ้าใครสนใจวันนี้ คีย์ของวันนี้ คีย์ของวันนี้ก็คือแลกกรอกข้อมูล คีย์ของวันนี้นะ คีย์ของวันนี้ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้าไป แอดตัวไหนอ่ะ แล้วก็ von0141m เข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า แลกกรอกข้อมูลแลกกรอกข้อมูล แล้วก็บอกว่าสนใจหนังสือแจกฟรี สนใจหนังสือแจกฟรี วันละ 10 เล่ม พี่แป้งจะมีคีย์ของแต่ละวันให้ พี่แป้งจะมีคีย์ของแต่ละวันให้ ถ้าเราพิมพ์เข้าไป แล้วตรงนี้ถ้าขอสงวนสิทธิ์ ถ้าครบ 10 เล่ม ถ้าครบ 10 เล่มใน 1 วันก็ขอเป็นวันใหม่ วันใหม่พี่แป้งก็จะให้คีย์ตัวใหม่ คีย์ตัวใหม่ อันนี้คือโครงการดีๆของปี 2568 โครงการดีๆของปี 2568 แจกหนังสือฟรี แล้วเริ่มแจกกันตั้งแต่ตอนนี้เลย จะแจกทุกวัน จะแจกทุกวันนะ ถ้าใครไม่ทันวันนี้ก็วันหลังแต่ต้องรอคีย์ของแต่ละวันนะ คีย์ของแต่ละวัน พี่แป้งจะให้คีย์ของเราแต่ละวันสำหรับวันนี้ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันเนี้ย 14 ธันวา 2567 10 เล่มแรก 10 เล่มแรกของการเริ่มแจก 10 เล่มแรกของการเริ่มแจก ทักเข้ามาได้เลย